เย้กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Aksorn Learn และมาพบกับครูอาร์มอีกแล้วนะครับและอย่าลืมนะครับเพื่อความสนุกและได้ประโยชน์เต็มที่เราต้องใช้ควบคู่กับ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป.2 เล่ม 1 ของอจท.ของเราด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนะ มีคนจำได้ครูอาร์มสัญญาไว้ว่าจะมีการบวกที่เป็นวิธีใหม่แปลกๆมาให้ใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ก็ไม่พลาดแน่เลยเอ๊ะแต่ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ฮูกฮูก ฮูกฮูกอย่างนี้พี่นกฮูกมาอีกแล้วมาพร้อมปัญหาแน่เลยงั้นเราลองไปพบกับพี่นกฮูกกันดีกว่า พี่นกฮูกอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่นี่เองอยู่ที่หนังสือเรียน หน้า 47อ้าวนี่ไงพี่นกฮูกเจอแล้วพี่นกฮูกเขาถามอะไรแล้วเนี่ย พี่นกฮูกบอกว่า21บวก18บวก15ผลบวกมีค่าเท่าใดครับโอ้โห บวกกันตั้ง3จำนวนแบบนี้ยากแน่เลยเรายังไม่เคยเรียนเลยอ่ะ แต่บางคนบอกว่าไม่ยากหรอกครับเราลองมาลุยพร้อมกันดีกว่าไหม ลุยเลยอ้าวมาดูดีกว่า การบวกจำนวน3จำนวนมันเป็นยังไงนะจะได้ไปตอบคำถามพี่นกฮูกได้ อ๋อตัวอย่างเช่น353กับ124กับ212คราวนี้มี3จำนวนแบบนี้ถ้านำทั้ง3จำนวนมารวมกันแบบนี้ก็เหมือนกับเอาบล็อกเล็กๆทั้งหมดมารวมกันทั้งหมดเลยแบบนี้นั่นเองเห็นไหมครับ อ๋อ คือการเอามารวมกันแบบนี้นั่นเอง แต่ถ้าจะต้องมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และเป็นวิธีทำแบบนี้ล่ะเราจะทำยังไงได้บ้าง ก็มีอยู่3วิธีด้วยกันนะครับเด็กๆวิธีที่แรกวิธีที่1เลยนะครับก็คือ นักเรียนต้องจับคู่ก่อนนะครับจับคู่จำนวนที่1และจำนวนที่2มารวมกันก่อนอ๋อจับคู่กันแบบนี้ก็ไม่ยากแล้วสิใช่ไหมครับเพราะเราเคยเรียนการบวก2จำนวนมาแล้วการจับคู่แบบนี้ก็เป็นการบวก2จำนวนโดยวิธีที่1คือเอาจำนวนแรกคือ353มาบวกกับ124ก่อนได้เท่าไหร่นะคิดเร็วคิดเร็วคิดเร็ว อ้าวได้เท่ากับ477นี่เองใช่ไหมครับจากนั้นนำจำนวนที่เหลือคือ212เนี่ย มาบวกเข้าไปกับ477อีกได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ689นี่ไงอ๋อได้แล้วแล้ววิธีที่2ล่ะ คล้ายๆกันเลยแต่คราวนี้เราจับจำนวนที่2กับจำนวนที่3มาบวกกันก่อน อ้าวแล้วคราวนี้คำตอบมันจะเท่ากันเหรอครับเนี่ยคุณครู นั่นสินั่นสิเราต้องลองมาพิสูจน์แล้วล่ะครับ พิสูจน์ดีกว่า124บวกกับ212ได้เท่าไหร่ครับช่วยครูอาร์มคิดหน่อยเร็ว หลายคนคิดไวมากเลยได้336นี่เองใช่ไหมครับจากนั้นเรานำมาบวกกับจำนวนที่เหลือเมื่อกี้ที่เรายังไม่ได้บวกคือ353นำมาบวกกันได้เท่ากับ689เท่ากันเลยอะครับ จริงด้วยจริงด้วย งั้นเราลองมาดูวิธีที่3ดีกว่าคราวนี้อินดี้มากเลยลองจับจำนวนแรก ไปบวกกับจำนวนสุดท้ายดูบ้างดีกว่าอ้าว เราต้องพิสูจน์ดูซิจะเท่ากันไหมเนี่ยอ้าวจับมาบวกกันแบบนี้353มาบวกกับ212จะได้เท่าไหร่นะ เก่งมากเลยครับได้565โอ้โหพวกเราเนี่ยบวกกันไวมากเลยจริงๆนะครับ จากนั้นเอา565ไปบวกกับจำนวนที่เหลือเมื่อกี้คืออะไรครับ124ได้เท่าไหร่นะ689อีกแล้ว แสดงว่าในการบวกจำนวน3จำนวนเนี่ยเราจะต้องทำยังไงครับ จับคู่กันก่อนนะครับจับคู่กันบวกก่อนโดยจะจับคู่ยังไงก็ได้เอาเป็นจำนวนที่1บวกจำนวนที่2ก่อนแล้วค่อยไปบวกจำนวนที่3ก็ได้ หรือนำจำนวนที่2บวกจำนวนที่3แล้วค่อยบวกจำนวนที่1ทีหลังได้ไหมครับ ได้เหมือนกันหรือวิธีอินดี้เลยนำจำนวนที่1ไปบวกจำนวนที่3สุดท้ายซะก่อนบวกกันแล้วค่อยกลับมาบวกจำนวนที่2แทนจะได้ผลลัพธ์เท่ากันไหมครับ เท่ากันหมดเลยนักเรียนอยากจะจับคู่ตัวไหนบวกก่อนได้ทั้งหมดเลยนะครับแต่วิธีที่ง่ายคือต้องจับคู่กันบวกนะห้ามลืมนะครับห้ามลืมเลยนะครับ ถ้าได้แล้วเราลองมาพิสูจน์กันดีกว่าว่าที่เราบวกกันเมื่อกี้เราทำได้จริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูตัวอย่างก่อนฝึกฝนกับตัวอย่างก่อนดีกว่านะครับตัวอย่างอันนี้ตัวอย่างที่6ให้นำ244บวกกับ 123 และบวกกับ 156 นี่ไงบวก 3 จำนวนอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราต้อง จับคู่บวกเลยใช่แล้วจับคู่บวกจับคู่อันไหนบวกกันก่อนดีนะ ถ้าเกิดจะให้ง่ายดูค่อนข้างง่ายแล้วก็ อาจจะจับตัวที่ 1 กับ 2 บวกก่อนก็ได้แต่ครูอินดี้ครูเอาจำนวนที่ 1 บวกกับ 3 ก่อนดีกว่าแน่นะครับจำนวนที่ 1 คือ 244 นะครับบวกกับจำนวนที่ 3 คือ 156บวกกันแบบนี้เราจำวิธีบวกได้อยู่ไหมครับ จำได้อยู่นะงั้นมาช่วยกันบวกเลย4บวก6ในหลักหน่วยได้เท่าไหร่ครับ ได้ 10 นะครับ 10 ก็ใส่ 0 ทด 1จากนั้นมาดูที่หลัก 10 บ้างล่ะหลัก 10 4บวก 5 เท่ากับ 9 นะครับและ 9 ทดอีก 1 ล่ะ 10 เลยนะครับ 10 ก็ต้องใส่ 0 ทด 1 อีกเช่นกันนะครับมาดูที่หลักร้อย หลักร้อย2บวก1เท่ากับ 3 แล้ว 3 บวกอีก 1 ล่ะเป็น 4 เลยนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 3 บวกกันได้เท่ากับ 400 นี่ 400จากนั้นนำจำนวนสุดท้ายมาบวกกันเข้าไปเลยนี่นะครับจำนวนสุดท้ายบวกกันเข้าไปก็กลายเป็น 400บวกกับ 323 อย่างนี้ล่ะ จับคู่กันบวกแล้วใช่ไหมครับบวกหลักหน่วยก่อนเลยครับ0บวก3เท่ากับ 3จากนั้นมาดูที่หลัก10 0บวก2เท่ากับ 2 นี่เองนะครับและหลักร้อยล่ะ4บวก3เท่ากับ7ได้คำตอบหรือยังได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ723นั่นเองนะครับและอย่าลืม เขียนเป็นเลขไทยด้วยนะเราจะได้เขียนถูกต้องนะครับ โอ้โหแสดงว่าได้แล้วแบบนี้งั้นเรากลับไปตอบคำถามพี่นกฮูกได้หรือยังครับ ได้แล้วใช่ไหมงั้นลองมาช่วยพี่นกฮูกหน่อยดีกว่าพี่นกฮูกกังวลใหญ่แล้วว่าจะบวกยังไง ถ้าเจอแบบนี้ครับ21บวกกับ18บวกกับ15แบบนี้เราต้องใช้วิธีการ จับคู่บวกอีกแล้วใช่ไหมครับจับคู่ไหนดีนะ จับคู่ที่ดูง่ายๆสุดเลยเหรอครับได้ครูได้ยินเสียงหลายคนบอกมาให้เอา21บวกกับ18ก่อนเลยครับคุณครูจะได้ไม่งงเพราะ2ตัวแรกบวกกันก่อนนะครับ งั้นช่วยครูอาร์มบวกเลย1บวก8เท่ากับ9นะแล้วหลัก10แล้วครับ2บวก1แบบนี้ล่ะ3นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ได้เท่ากับ39แล้วเราจะเอา39ไปทำอะไรครับนี่ใช่คำตอบหรือยังครับ ยังไม่ใช่เหรอเพราะอะไรล่ะครับ เพราะเหลือ15อีกตัวนี่ไงใช่แล้วใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราเอามาบวกกับ15เพิ่มเข้าไปอีกแบบนี้นะครับ9บวก5ที่หลักหน่วยเลย9บวก5ได้เท่าไหร่ครับ ได้14แล้วก็ต้องใส่4ทด1แบบนี้นะครับจากนั้นเอา3มาบวก1ที่หลัก10นี่3บวก1ได้4แล้ว4ทดอีก1ล่ะ5นั่นเอง5เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบหรือยังครับได้แล้วนะครับ21บวก18บวก15จึงได้เท่ากับ54นี่เองโอ้โห พี่นกฮูกก็ได้คำตอบไปแล้วพวกเราช่วยกันคิดนี่ดีมากเลยนะครับรวดเร็วมากเลย คราวนี้พี่นกฮูกหมดคำถามไปแล้วแต่พวกเรายังต้องฝึกกันต่อใช่ไหมครับถ้าเราอยากจะชำนาญมากขึ้นเราต้องฝึกบ่อยๆงั้นเราลองไปฝึกฝนกันเพิ่มเติมอีกสัก2ข้อนี้ก่อน2ข้อนี้จะยากไหมเนี่ย มาลองดูกันนะครับที่หน้า48นะปัญหาด้านล่าง ข้อ1 511บวกกับ249และบวกกับ153โอ้3จำนวนอีกแล้วทำยังไงนะจำได้อยู่ไหมครับ จำได้จับคู่บวกนั่นเองงั้นคราวนี้เราจะจับคู่ไหนกันดีนะครับ จับคู่ที่ตัวที่2กับ3แล้วครับได้ยินแว่วๆได้เลยจับตัวที่2กับตัวที่3ก่อนนะนะครับมาบวกกันเลยงั้นครูขอเขียนตรงนี้249บวกกับ153แบบนี้นะครับ บวกกันเลยหลักหน่วย9บวก3ช่วยกันบวกเสียงดังเท่าไหร่ครับ12 12ก็ต้องใส่2ทด1ไว้ก่อนแบบนี้นะครับจากนั้นมาดูที่หลัก10หน่อยสิ4บวก5เท่ากับ9แต่ทดอีก1ล่ะกลายเป็น10นั่นเองนะครับ10ก็ต้องใส่0ทด1เลยนะครับไปดูที่หลักร้อยล่ะครับหลักร้อย2บวก1เท่ากับ3แล้ว3ทดอีก1ล่ะครับเป็น4ได้402ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ ยังเหรอ เพราะอะไรล่ะครับ อ๋อ เกือบลืมไปเลย ยังเหลืออีก 1 ตัว เพราะฉะนั้นเราเอาคำตอบเมื่อกี้มาเขียนข้างบน 402 บวกกับจำนวนที่เหลือของเราคือ 511บวกกันเลย มาดูที่หลักหน่วยเลยนะครับ2บวก1เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ3เก่งมากเลยนะครับ3แล้วมาดูที่หลัก10ล่ะหลัก10 0บวก1แบบนี้นะครับ เท่ากับ1แล้วครับ จริงด้วยนะครับแล้วมาดูที่หลักร้อยละครับ4บวก5โอ้โหเยอะมาก เท่ากับ9ถูกต้องเลยไม่มีทดเลยแบบนี้เราได้คำตอบง่ายๆเลยครับได้เท่ากับ913นี่เองยากไหมครับ ไม่ยากเลยงั้นมาดูข้อ2ต่อเลยข้อ2เปลี่ยนสีมั่งดีกว่า ข้อ2นะครับ428นะครับ428กับ272บวกกับ195แบบนี้ แบบนี้จะบวกจับคู่ไหนก่อนดีครับ เอาคู่แรกบ้างเหรอครับได้เลยเอาจำนวนที่1กับจำนวนที่2บวกกันก่อนบ้างนะครับ เป็น428บวกกับ272บวกกันแบบนี้เลยดูที่หลักหน่วยก่อนเลยหลักหน่วย8บวก2ได้เท่าไหร่นะ เก่งมากเลยครับได้10ใส่0ทด1ไปนี่1ตัวเบลเลอร์เลยนะครับ มาดูที่หลัก10บ้างหลัก10 2บวก7ได้เท่าไหร่ครับ ได้9แล้วครับได้9แล้วทดอีก1ล่ะเป็น10นั่นเอง10ใส่0ทด1อีกแล้ว คราวนี้มาดูที่หลักร้อยบ้างล่ะ หลักร้อย4บวก2เท่ากับ6แล้วบวกทดอีก1เข้าไปแล้วครับ เท่ากับ7นี่เองว้าว700จากนั้นเราเอา700ที่ได้เนี่ยมาบวกกับอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับ จำนวนที่เหลือตรงนี้นั่นเองคือ195นั่นเอง บวกเลยรวดเร็วลุย0บวก5เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ5แล้วหลัก10 0บวก9ล่ะครับ ก็เท่ากับ9ไหมครับได้เลยแล้วหลักร้อยล่ะครับ7บวก1แบบนี้ล่ะ ก็เท่ากับ8นั่นเองได้คำตอบหรือยังครับได้แล้วคือ 395 นั่นเองเก่งมากเลยแบบนี้งั้นต้องไปเจอ แบบฝึกหัดขั้นเทพอีกดีกว่าไปลุยกันเลย คราวนี้เราลองมาดูโจทย์ปราบเซียนกันบ้างดีกว่าโจทย์ปราบเซียนครูอาวันนี้มาเป็นสีๆเลยเริ่มจากโจทย์ปราบเซียนสีฟ้าก่อนจะทำได้ไหมเนี่ย327บวกกับ212และบวกกับ105ทำยังไงนะจำได้ไหมครับ เก่งมากเลยจับคู่บวกเพื่อความสะดวกเราจับคู่แรกกับตัวแรกกับตัวที่2เลยเนาะ นะครับจับคู่บวกแล้วก็มาเขียนเลย เขียนโดยวิธีลัดแบบนี้เลยตั้งหลักให้ตรงอย่าลืมนะครับ ลุยเลยครับ7บวก2เท่ากับ9เก่งมากเท่ากับ9นะครับไปดูที่หลัก10ล่ะ หลัก10 2บวก1เท่ากับ3ง่ายมากเลยเหรอไปต่อเลยหลักร้อย3บวก2 5โอเค จากนั้นเราเอามาบวกกันต่อเลย539บวกกับเราเหลืออะไรนะ105นั่นเอง105มาบวกกันเลยครับ คราวนี้มีทดด้วย9บวก5เท่ากับเท่าไหร่นะครับ14เหรอ14ต้องใส่4ทด1เข้าไปแบบนี้นะครับจากนั้นมาดูที่หลัก10 3บวก0เท่ากับ3แล้วทดอีก1ล่ะเป็น4นี่นะครับ แล้ว5บวก1ในหลักร้อยล่ะครับเท่ากับ6นั่นเองเก่งมากได้คำตอบได้ยังครับได้แล้ว644เรามาเพิ่มเขียนเลขไทยหน่อยดีกว่า644นั่นเองต้องฝึกเขียนเลขไทยเยอะๆนะครับหลายคนยังเขียนผิดอยู่นะ โจทย์สีฟ้าไม่ยากหรอครับงั้นมาลองดูโจทย์สีเขียวนี่สีเขียวเป็นยังไงนะจับคู่บวกเลยเอาคู่ไหนก่อนดีครับ ได้ยินเสียงแว่วมาอีกแล้วว่าอยากจับตัวที่2กับตัวที่3ก่อนได้เลยได้เลยนะครับ เอาเป็น272บวกกับ190มาช่วยกันบวกก่อนดีกว่านะครับดูหลักหน่วยกันเลย2บวก0เท่ากับ2นะครับต่อมาหลัก10 7บวก9ล่ะ คิดทันไหมคิดทันไหมคิดสิ10เท่าไหร่ครับ16นั่นเองต้องใส่6ทด1เข้าไปนะครับ หลักร้อยแล้วครับหลักร้อย2บวก1เท่ากับ3แล้วทดอีก1ล่ะเป็น4นั่นเองอ๋อ คราวนี้ได้462บวกกับอะไรอีกครับ บวกกับจำนวนที่เหลือของเราคือ 6 306 แบบนี้เข้าไปนะครับดูที่หลักหน่วยก่อนเลย2บวก6เท่ากับ8นี่8แล้วนะครับดูที่หลัก10ล่ะ6บวก0เท่ากับ6นั่นเองนะครับและหลักร้อย4บวก3เท่ากับ7ตอบกันเสียงดังฟังชัดมากเลย มาเขียนเลขไทยกันต่อดีกว่าสนุกมาก768นั่นเอง768ฝึกเขียนเลขไทยกันด้วยนะครับ โอ้โจทย์สีเขียวก็ง่ายอีกแล้วล่ะครับงั้นมาดูสีนี่สีอะไรครับเนี่ยเทาๆแล้วกันเนาะ สีเทาๆนี่ จะยากขึ้นไหมเนี่ย มาจับคู่ไหนดีครับ คราวนี้อยากอินดี้มากเอาตัวที่1กับตัวที่3มาบวกกันบ้างได้เลยครับ108เลยบวกกับ359นั่นเองบวกกันเลยครับดูที่หลักหน่วย8บวก9โหเยอะมากบวกกันทันไหมเนี่ย8บวก9เท่าไหร่ครับ10เท่าไหร่17นั่นเองทด1 17นะครับใส่7ทด1แล้ว0บวก5ล่ะครับ0บวก5เท่ากับ5แต่ทดอีก1อะครับเป็น6นั่นเองเป็น6นะครับดูที่หลักร้อยหลักร้อย1บวก3เท่ากับ4นี่ ได้467แล้ว467บวกกับอีกตัวที่เหลือคือตัวไหนครับ310นี่เอง310ช่วยครูอาร์มบวกนะครับ หลักหน่วย7บวก0เท่ากับ7นั่นเองเก่งมากเลยแล้วหลัก10 6บวก1ล่ะครับ ก็7อีกแล้วเหรอครับอ๋อ แล้วหลักร้อยล่ะ4บวก3เนี่ย7อีกแล้วโอ้โหข้อนี้777เลยอ่านว่า777นั่นเองนะครับ777นั่นเอง โอ้โหในปราบเซียนของครูไม่เห็นยากเลยอ้าวนั้นยังแค่ขั้นต้นคราวนี้มาเจอ โจทย์สีม่วงบ้างดีกว่าสีม่วงน่าจะยากแน่ๆเลย มาดูอันนี้ดีกว่าจับคู่ไหนดีครับ อ่ะวนมาแบบแรกมั่งจับตัวที่1กับตัวที่2อีกมั่ง มาเลย 102นะครับบวกกับ225เลย อันนี้ดูเหมือนจะง่ายเปล่าเนี่ยดูหลักหน่วยเลยครับ2บวก5เท่ากับ7นะครับหลัก10 0บวก2ล่ะ เท่ากับ2นะครับและหลักร้อยล่ะครับ1บวก2แบบนี้ล่ะ เท่ากับ3เก่งมากเลยครับ327อ้าวยังไม่ใช่คำตอบเพราะยังเหลืออีกตัวหนึ่งคือ149นี่149บวกเข้าไปเลย149เขียนหลักให้ตรงกันนะครับ มาดูที่หลักหน่วยก่อนเลยโอ้เลขเยอะอีกแล้ว7บวก9ได้เท่าไหร่ครับ7บวก9ได้16 16ใส่6ทด1นั่นเองนะครับดูที่หลัก10หลัก10 2บวก4เท่ากับ6แล้ว6ทดอีก1ล่ะครับเป็น7เลยนะครับ หลักร้อยบ้างหลักร้อย3บวก1เท่ากับ4เก่งมากเลยเพราะฉะนั้นคำตอบเราคืออ่านพร้อมกันครับ476นั่นเอง476โจทย์สีม่วงก็ยังไม่ยากพอเหรอครับ งั้นต้องโจทย์สีชมพูนี่สีชมพูบ้าง สีชมพู เอาจับคู่ไหนดีนะอ่ะงั้นก็วนไปเป็นคู่ตัวที่2กับตัวที่3บ้าง วนไปเรื่อยๆ270บวกกับ258มาช่วยครูอาร์มบวกแล้ว0บวก8เท่ากับ8เหรอบางคนตอบ0นะได้ยินนะ แล้ว10แล้วครับหลัก10แบบนี้7บวก5เท่ากับเท่าไหร่ครับ12 12ต้องใส่2ทด1เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วหลักร้อยล่ะครับ2บวก2เท่ากับ4แล้ว4ทดอีก1ล่ะ เป็น5เก่งมากตอบกันเสียงดังทะลุจอมาเลยนะครับ อ่ะงั้นไปต่อเลย528บวกกับตัวที่เหลืออยู่ไหนนะอยู่นี่นะครับ213กันต่อเลยมาดูที่หลักหน่วยเลย8บวก3แบบนี้ได้เท่าไหร่ครับ ได้11 11ต้องใส่ยังไงเอ่ย ใส่1ทด1นั่นเองใส่1ทด1แบบนี้ มาดูต่อที่หลัก10เลย2บวก1แบบนี้ได้เท่าไหร่ครับ3แล้ว3ทดอีก1ล่ะเป็น4นะครับสุดท้ายที่หลักร้อย5บวก2ง่ายมากเลย7นะครับโอ้เสียงดังมาก7เพราะฉะนั้นคำตอบอ่านพร้อมกัน741นั่นเอง 841 ก็ยังไม่ยากพอหรอครับ สีเขียวเขากลับมาแก้แค้นอีกแล้วเมื่อกี้ไปบอกว่าเขาทำง่ายเหลือเกินสีเขียวเขากลับมาใหม่แล้วนะครับสีเขียวรุ่นใหม่แบบนี้จะยากขึ้นไหมอ้าวจับคู่เอาตัวแรกกับตัวสุดท้ายมั่ง ตัวแรกกับตัวสุดท้ายเลยนะครับเป็น400บวกกับ114แบบนี้บวกเลยครับหลักหน่วย0บวก4เท่ากับ4นั่นเองนะครับแล้วหลัก10ล่ะครับ0บวก1 1อีกแล้วนะครับแล้วหลักร้อยล่ะครับ4บวก1เท่ากับ5เก่งมากเลยนะครับ มาดูกันต่อเลยแล้วถ้า514แบบนี้บวกกับตัวที่เหลือคือ102ล่ะครับ บวกกันสิ หลักหน่วยบวกกัน4บวก2เท่ากับ6นั่นเองนะครับหลัก10 1บวก0ล่ะครับ1นั่นเองนะครับและหลักร้อยล่ะ5บวก1 6นะครับเก่งมากเลยได้คำตอบแล้วเท่ากับ616นะครับ616นั่นเองโอ้โหก็ยังไม่ยากพอเพราะนั้นต้องเจอตัวบอสแล้วครับตัวบอสเป็นสีฟ้าข้อสุดท้าย ทำได้ไหมเนี่ยตัวบอสต้องยากแน่ๆเลย200บวก390บวก214แบบนี้ จับคู่บวกเลยตัวไหนดีครับ ตัวแรกกับตัวที่2ก่อนละได้เลย ตัวแรกครับคือ200ช่วยกันบวกเลยบวกกับ390มาช่วยกันตอบนะครับเสียงเริ่มเบาแล้วหลักหน่วย0บวก0เสียงดังมาก0เลยนะครับแล้วหลัก10ละ0บวก9 9นั่นเองหลักร้อยละครับ2บวก3 5เก่งมากเลย5นะครับมาดู590บวกกับตัวสุดท้ายสิ200เท่าไหร่ครับ14มาช่วยครูอาร์มบวกแล้วเสียงดังๆข้อสุดท้ายแล้ว0บวก4แบบนี้ได้เท่าไหร่ครับ เท่ากับ4เก่งมากแล้วหลัก10 9บวก1ล่ะ9บวก1เท่ากับ10ใส่ยังไงนะใส่0ทด1เสียงดังดีมากเสียงดังต่อเลยหลักร้อย5บวก2เท่ากับ7แล้ว7บวกอีก1แล้วครับเป็น8นั่นเองได้คำตอบแล้วช่วยตอบหน่อยครับได้เท่าไหร่ครับ 104 นั่นเองเก่งมากนะครับ ตอนนี้เราได้ฝึกฝนทบทวนกันเยอะแยะมากมายเลยดังนั้นเราบวกแบบ3จำนวนได้หรือยังครับ ได้แล้วใช่ไหมได้แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าครูจะเอาโจทย์แบบยากๆปราบเซียนจริงๆแล้วมาให้ดูดีกว่าดีไหมครับ ดังนั้นวันนี้การบ้านของเรียนก็คือกลับไปทบทวนนะครับทบทวนฝึกทำบ่อยๆแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเจอแบบยากขึ้นดีกว่าดีไหมครับโอเคสำหรับวันนี้ครูอาหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับชั่วโมงหน้าเจอกันบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education